จะมีรีเทิร์นไหม อดีตน้อง นักเต้นนะคะ จะกลับมาทวงบัลลังก์ไหม จะกลับมาร่วมงานกับ น้องแน็กชาลีไหม ตรงนี้เนาะ นิวเห็นคอมเมนต์นะคะ เข้ามา คอมเมนต์ในช่องของนิวเนาะ แล้วก็แสดงความกังวล ในลักษณะนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ มีความกังวลเนาะ เพราะว่า ทุกคนเริ่มที่จะ move on แล้วก็ จับคู่จิ้นเนาะให้กับน้องขุยอันอะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าถามในมุมมองนิวเนาะ เดี๋ยวก่อน <laughs> เหนื่อย เดินกับน้องหมาเนาะออกกำลังกาย คือถ้าถามในมุมของนิวนะคะ อย่างที่นิวบอกจุดยืนของนิวก็คือนิวจะไม่ออกความคิดเห็น ฝั่งทางนู้นเนาะ ทาง อดีตนักเต้นเนาะ นิวจะไม่ออกความคิดเห็นใดๆเลย ถึงแม้ว่าจะมีหลายๆอย่างอยู่ในใจก็จะไม่ออกความคิดเห็นเราถือว่าเราจะไม่ยุ่ง เพราะเราไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าเขา นิวจะไม่ให้ค่าไม่ออกความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ถ้าถามในมุมมองของนิว ในเรื่องของหลายๆท่านกังวลเนาะ เพราะทุกคนเริ่มที่จะกลับมามีความสุขแล้วก็ enjoy ไปกับน้องแน็กเวลาเขาท่องอาณาจักรของเขาเนาะ ในโลกอาณาจักรของเขา ตาม ช่องต่างๆในเครือพันธมิตรของเขาเนาะ ถ้าถามในมุมมองของนิวนะคะ จะมีการ return ไหม จะมีการกลับมาร่วมงานกันไหม จะมีการมา ทำงานร่วมกันไหม และน้องคนนี้จะมา ทวงบัลลังก์ ยังไงอะกอบกู้บัลลังก์คืนนะคะ ในเกี่ยวกับ PK ในสาย TikTok อีกไหม ตรงนี้นิวตอบไม่ได้ นิวตอบไม่ได้ แต่ที่นิวสามารถตอบได้นะคะ ถ้าเกิดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในเชิงกฎหมาย 100% เนาะ น้องเขาจะต้องกลับมาค่ะ กลับมาอาจจะ กลับมาเพื่อที่จะไปให้ปากคำ ในกรณีของคดีคุณตั๊กเนาะแม่ตั๊กทองเทิงเลยนั่นแหละ เพราะว่า อาจจะมีรายชื่ออยู่ ไปให้ปากคำตามแบบว่าตามมารยาทตามธรรมเนียมเนาะแต่ว่าการที่กลับมาครั้งนี้จะไปให้ปากคำคู่พร้อมกันกับน้องแน็กของเราหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่ทราบเนาะเราไม่ทราบว่าทาง สำนักงานตำรวจเขามีเจตนาความประสงค์แบบไหน สามารถแยกกันให้ แยกกันไปให้ปากคำกันคนละวันคนละช่วงเวลาได้ไหมหรือว่าจำเป็นจะต้องไปให้ปากคำพร้อมกันนะคะรวมไปถึง นะคะ ถ้าเกิดกฎหมายมีการเปลี่ยนแปลงว่า น้องเขาไม่จำเป็นต้องเดินทางจากเกาหลีมาเมืองไทย เพื่อที่จะมาให้ปากคำและสามารถทำใบมอบอำนาจ ส่งทนายมาหรือว่าสามารถ ให้ปากคำผ่านออนไลน์เนาะก็คือผ่านวิดีโอคอลได้เนี่ยก็อันนี้นิวก็ เขาก็ไม่อาจจะมาที่เมืองไทยเนาะแต่ถ้าเกิดกฎหมายไม่มีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนาะยังไงยังไงน้องก็จะต้องเดินทางมาเมืองไทยค่ะ มาในฐานะ ยังไงอะหนึ่งใน คนนะคะที่อยู่ในชื่อที่เคยร่วมงานกับ คุณตั๊กเขาเนาะ คดีทองเถิงนู่นนี่นั่นเนาะตัวเนี้ยความสำคัญก็คือต้องมาให้ปากคำเพราะทุกๆคนก็ถ้าอยู่ในรายชื่อก็จำเป็นจะต้องมาให้ปากคำเนาะเพื่อที่จะลงสำนวนนี่นู่นนี่นั่นเนาะ ทีนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนิวอยากจะบอกว่า เรานะคะเรานิวเชื่อว่าทุกคนตั้งแต่ 6-7 เดือนที่ผ่านมานะทุกคนเหมือนแบบ อกหักอะ อกหักแล้วก็เจ็บไปพร้อมๆกับน้องแน็กเนาะที่เขามาไลฟ์ตอนนู้นเนาะที่มาตอบคอมเมนต์ใน Discord ตอบชี้แจงเนาะ นู่นนี่นั่นคำชี้แจง ของน้องแน็กเขาเราก็จะทราบดีว่าน้องเขาก็เศร้าเนาะจะให้กดแบบเปลี่ยนแล้วกดรีโมทแล้วกลับมา happy มันก็ต้องใช้เวลาเพราะเขาก็บอกอยู่ว่าเขารักของเขามากแล้วก็ รู้สึกเสียใจเนาะแต่เขาฝืนทำต่อไปไม่ได้เนาะตรงเนี้ยนิวอยากจะให้เพื่อนๆวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์แล้วก็พยายามเห็นใจเอาประสบการณ์จากที่ผ่านมา 6-7 เดือนที่ผ่านมาเนาะเอามาแบบว่า เอามาแบบเป็นบทเรียนอะเป็นบทเรียนว่าบางทีเราอย่าไปคาดหวังอะไรกับเขามาก ให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติเนาะเพราะเริ่มที่จะมีดราม่าแบบคู่จิ้นนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็มีการแบบว่า ด้วยความที่แบบ รัก แล้วก็เผลอพลั้งไปเนาะเวลาน้องแน็กเขาไปขึ้นไลฟ์กับอีกคนนึงคนนู้นคนนี้แล้วมีการแบบตามให้ไปห้องคุยอันอะไรนู่นนี่นั่นเนาะนิวมองว่าเราต้องอยู่ในขอบเขตที่ควรที่จะเป็นแล้วก็อยู่ในความเหมาะสมค่ะ อย่ารักอย่าหลงอย่าคลั่งกันจนแบบลืม ความพอดีเนาะมันจะดูเป็นว่าเราไม่น่ารักเนาะ ขอโทษนะคะ มันจะแลดูว่าเราไม่น่ารักแล้วก็ไปกดดันแล้วก็จะเข้าไปสู่ วงจรเดิมก็คือ ไปสั่งไปออกคำสั่งโดยที่เราก็ อาจจะไม่รู้ตัวณตอนนั้นเนาะมันอาจจะมีบ้างแบบ เราพลาดเนาะ พิมพ์อะไรเงี้ยเราไม่คิดเนาะตรงเนี้ยก็พยายามอย่าไปขีด กำหนดกฎเกณฑ์อะไรเขามากค่ะให้เป็นไปตามธรรมชาติเนาะ ให้เปรียบเหมือนเราอกหักอะ่ะ มันต้องใช้เวลาในการดามใจเนาะ นิวเชื่อว่าตรงเนี้ย เราควรที่จะให้พื้นที่กับเขา แล้วก็ให้ความเป็นอิสระกับเขาถ้าเรารัก แล้วก็ห่วงน้องแน็กจริงๆนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยนิวก็ ยังไงอะนิวเชื่อว่าทุกคนอะ มีความคิดความอ่าน โตกันแล้วทุกคนเนาะ ทีนี้เนี่ยก็พยายามให้กำลังใจแล้วก็ให้ขอบเขตเนาะ รักษาระยะ ในการ เป็น FC ที่ดีให้กับน้องแน็กเนาะอย่าให้กลับไปเป็นแบบ ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะคะนิวจะบอกว่า นิวนะคะ ถ้ามีอะไรคอมเมนต์เกี่ยวกับ มาในทางที่ไม่ดีในช่องของนิวในคลิปของนิวที่มีการพูดถึงน้องแน็กนะคะนิวก็จะแปะขึ้นนะคะขึ้นหน้าคลิปแล้วก็มีแล้วก็พูด แต่ถ้า FC ฝั่งของน้องแน็กนะคะจะวิจารณ์แบบไหนอะไรก็แล้วแต่นิวจะไม่แปะขึ้นเราจะมาคุยกันแบบนี้ค่ะมาแบบออกแบ่งปันความคิดเห็นกันแบบนี้เนาะเพราะนิวบอกแล้วว่า นิวนะคะจะออกความคิดเห็นแต่เป็นกลางแต่นิวก็อยู่ข้างน้องแน็กค่ะแล้วก็อยู่ข้าง FC ของน้องแน็กนะคะ FC ที่มีสติเนาะไม่แบบนักเลงนะ ไม่นักเลงไม่แบบ ไปแบบว่าละลานเขาส่วน FC กลุ่มหนึ่งที่ คิดว่า รักน้องแน็กนะคะจากใจหรือว่าจากกระแสแล้วก็ เปิดไลฟ์เปิดกลุ่มตั้งกลุ่มวิจารณ์ว่า อดีตน้องนักเต้นท่านนั้นนะคะนิวก็จะมองว่านิวก็ยังไงอะนิวก็รักษาระยะห่างเพราะนิวมองว่าถ้าเกิดรักกันจริงๆเนาะคือเรื่องมันคงจะจบได้แล้วไม่ต้องจำเป็นจะต้องเอาน้องทั้งสองมาเป็นเหยื่อแล้วมาพูด ตีกันเองเนาะ ซึ่งจริงๆมันเป็น FC สองกลุ่มที่ คิดแค้นทะเลาะกันเองแต่เอาน้องแน็กแล้วก็เอาน้องคนนั้นนะคะอดีตนักเต้นท่านนั้นมาแขวนเป็นประเด็นเป็นเหยื่อแล้วคุณก็เถียงกันเองซึ่งนิวมองว่ามันไม่ใช่วิธีของผู้ใหญ่แบบมีสติเขาทำกันเนาะก็เหมือนแบบเด็กสองกลุ่ม ทะเลาะกันแต่แบบ เอา สองคนนี้มาเป็นข้ออ้างเนาะก็คือน้องแน็กแล้วก็อดีตนักเต้นท่านนั้นมาเป็นข้ออ้างเพื่อเปิดประเด็นในการ ทะเลาะกันวิจารณ์กันเพราะนิวเข้าไปฟังทั้งสองกลุ่มนะคะ นิวเข้าไปฟังทั้งสองกลุ่ม TikTok ทำงานดีมากเลยเขาส่งมาให้นิวนิวก็ฟังเนาะ มันเป็นช่วงเวลาของสวีเดนเนาะก็ดึกแล้วที่เมืองไทยอะประมาณตี 3ตี 2ตี 3ตี 4เนี่ยเริ่มมีการตั้งโต๊ะคุยกันเนาะทั้งสองกลุ่มนิวก็จะฟัง พอนิวฟังนิวก็มองว่าทั้งสองกลุ่มค่ะไม่ว่าจะฝ่ายน้องแน็กที่อ้างว่า เข้าข้างน้องแน็กนะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือที่มีการกล่าวอ้างว่าเข้าข้างอดีตน้องนักเต้นท่านนั้นนะคะพูดนะคะพูดวิจารณ์กันน่ะนิวมองว่าเป็นเรื่องเก่าๆไม่มีเนื้อมีแต่น้ำ ไม่มีสาระอะไรเลย บางท่านนะคะเอาแบบแกะคำพูดของน้องแน็กมาตีแบบ เหมือนมาแกะแล้วก็มาวิเคราะห์มาแบบมั่วมั่วมากเหมือนแบบจะบอกเลยนะคะว่าเหมือนเป็นการแบบ โชว์โง่อะ <laughs> เอาจริงๆนะโชว์โง่เพราะนิวเชื่อว่าน้องแน็กอะ เขาฟัง แต่เขาไม่แสดงตัวเท่านั้นเองนะคะในมุมกลับกันนะคะนิวอยากจะทิ้งไว้ใดๆเลยนะคะฝั่งเราจะดีไม่ดีน้องแน็กจะออกมาเตือนเป็นระยะระยะเตือนแบบสุภาพแบบพี่พอเธอหยุดเธอเราควรจะ move on แต่ในมุมกลับกันฝั่งนู้นนะคะเมนเขาไม่มีการแบบ มาพูดมาอะไรอันนี้ก็คือเป็นอะไรที่แบบ เนาะ ในเมื่อคุณมีอิทธิพลตรงนั้นคุณน่าที่จะมาพูดเหมือนอย่างที่น้องแน็กพูดเนาะคะอันนี้ก็คือในมุมมองของนิวแต่นิวก็ไม่อยากจะไปอะไรกับ น้องคนนั้นนะคะนิวอยากจะฝากไว้เท่านี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ